สวัสดีครับ อยู่กับช่องหนุ่มสกลคนสว่างครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งดอกซากุระครับ ซากุระหน้าหนาวก็กำลังจะหมดไปครับ ฤดูต่อมาก็คือหน้าร้อนนะของเกาหลีครับ ซากุระบาน ถึงบ่หลายก็สวยงามเนาะครับ มันดอกผักติ้วโลด <laughs> เบิ่งแม่ผึ้งแม่หยังมาตอมครับ เกสรซากุระ ซากุระเกาหลีครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งดอกซากุระมื้อนี้ ลาพักเที่ยงครับ มีบ่หลายต้นครับอยู่โรงงาน นี่ครับต้นหนึ่งอยู่นี่ ซากุระก็เริ่มบานแล้วนะครับ ดอกมงดอกไม้ เริ่มหญ้าเขียวแล้วล่ะครับ เกาหลี ใกล้สิเบิดหน้าร้อนแล้ว หน้าหนาวแล้วครับ หน้าร้อนจะเข้ามาแล้ว นี่ครับบรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เฮาโรงงานต่างๆ นี่เหลืองๆ จักดอกอิหยังบ่ครับเนี่ย บ่รู้คือกัน <laughs> หม่องมันหลายๆ พู้นล่ะครับ มันจึงสิงาม ซากุระอยู่นี่มันมีบ่กี่ต้นครับ สองต้น ซากุระก็ได้ เพิ่นก็มาตัดก้างมันออกครับ บ่ให้มันขึ้นสูง เดี๋ยวมันสิท่วมหลังคาเฮือน ปลูกต้นสอกต้นสนไปนำ บรรยากาศกำลังดีครับ ช่วงนี้ ถึงบ่หนาวคัก พอเล่น มาเล่นอากาศข้างนอกได้ครับ สูดอากาศข้างนอกได้ ช่วงบางหนึ่งเนี่ยมันหนาวโพด เดี๋ยวสิหาวิวหม่องซากุระหลายๆ มาให้เบิ่งอยู่ครับ หม่องออกแหน่บ่ออกแหน่ล่ะหม่องช่วงนี้ แต่ส่วนมากก็กำลังจะออกแล้วครับ ซากุระกำลังบาน ถ้าซากุระบานน่ะก็คือสิเบิดหน้าหนาวนะครับ นกเพิ่นก็ใหญ่แล้วครับ มื้อนั้นก็เลิกงาน มันสิบ่ทันรถครับ เลยได้ถ่ายหน่อยๆ หนึ่ง ฮังนกก็ได้ นี่ครับ แม่เพิ่น แม่เพิ่นอยู่ แม่เพิ่นจ้องว่าซั่น ย้านแต่เฮาเฮ็ด ข้อยบ่เฮ็ดเจ้าเด้อ เจ้าเลี้ยงลูกเจ้ามันใหญ่โลด พาลูกเจ้าออกหาอยากหากินโลด จักหน่อยก็บินได้แล้วครับ ขนมันก็คือแม่มันแหละเนาะ ขนปีกแต่ว่ามันได้แข็งครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งหันดากให้ ตัวหนึ่งหันหัวให้ พุ้นแม่เพิ่นนั่งเล็งเฮาอยู่ ย้านแต่เฮาไปซูน ข้อยบ่เฮ็ดเจ้าดอก เจ้าก็มาอาศัยมาอยู่ ก็ให้เจ้าอยู่นำอยู่ ก็อยู่ข้างโรงงานนี่แหละครับ นกก็ได้ เป็นตาลิโตนเพิ่นอยู่ดอก ว่าสิเฮ็ดหลังคาให้เพิ่นอยู่ ก็ย้านเพิ่นหนี ย้านเพิ่นตื่น ก็เลยบ่เฮ็ดครับ นั่งจึงเฮาอยู่ นี่แหละครับ ต้นไม้ต้นไหลก็เขียวชอุ่ม บรรยากาศกำลังจะดีครับ เกาหลีเดี๋ยวนี้ ต้นไม้ต้นไหลสวยงาม ถางดอกมงดอกไม้ก็เอาออกมาไว้ข้างนอกแล้วครับ เพราะมันสิเบิดหน้าหนาวแล้ว สิออนซากุระแล้วครับ ไปปลูกบ้านเฮา ปลูกหลายๆ ต้นคือสิงามเนาะครับ มันมีอยู่ครับ หม่องหลายๆ ต้นมันครับ ทันได้ออกครับ ทันได้ออกดอกออกหยังอยู่ พอดอกหล่นแล้วก็ใบเด้อครับ บัดนี้เกิดใบ ก็เอาคลิปดอกซากุระมาฝากเนาะครับเนาะ มื้อนี้ได้เวลาผมทำการทำงานแล้วครับ ผมพักเที่ยง จั่งใดก็มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้นำนะครับเด้อ น้องใหม่หนุ่มสกลคนสว่างครับ ขอบคุณครับ